คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาตอบคำถามนะครับ มี สมาชิกนะครับบางท่านนะครับที่ มีข้อความนะครับ สมาชิกบางท่านนะครับ ที่ส่งข้อความมา ถามนายช่างจนว่าจะ ดูรหัสผ่าน hotspot ได้อย่างไรนะครับ แล้วเปลี่ยนรหัสผ่าน hotspot ได้อย่างไรนะครับ hotspot ก็คือนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะเข้าไปนะครับ การตั้งค่านะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ มันจะมี hotspot มือถือนะครับ hotspot มือถือและการเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ hotspot มือถือนะครับก็คือ นะครับ พอเปิดเข้ามานะครับปุ๊บ นะครับ hotspot มือถือก็คือการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้กับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่ามือถือของเรามีอินเทอร์เน็ตอยู่ แต่อีกเครื่องหนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็แชร์ hotspot ได้ก็คือใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือของเรานะครับ ดึงนะครับให้อีกเครื่องหนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ร่วมกันได้นะครับ หรือดึงเครือข่าย สัญญาณของเราได้นั่นเองนะครับ พอนะครับ พอเปิด hotspot ปุ๊บนะครับ เครื่องนั้นนะครับ ก็จะเปิดนะครับ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ พอเครื่องนี้เราเปิด hotspot ปุ๊บนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเปิด Wi-Fi นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเปิด Wi-Fi นะครับ พอเปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ อีกเครื่องที่เปิด hotspot นะครับ ก็กดเข้าไปที่ hotspot มือถือนะครับ เห็นไหมครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเจอนายช่างจนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บนายช่างจนประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับ รหัสผ่านนะครับ 12345AZC นะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันจะถามรหัสผ่านนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเจอชื่อแล้วปุ๊บ อีกเครื่องหนึ่งก็จะถามรหัสผ่านนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในเครื่องของนายช่างจนนี้ได้นะครับ สมมุตินะครับ ก็จะใช้สัญญาณมือถือของเราได้นะครับ ถ้ามีชื่อและรหัสผ่านตรงกันนะครับ ก็คือประมาณว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองนะครับ แต่เราใช้ มือถือปล่อย Wi-Fi แทนนะครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ การเชื่อม hotspot แล้วนะครับ แล้วเราจะรู้รหัสได้อย่างไรนี่นะครับ รหัสมันก็ขึ้นนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้กดนะครับที่ชื่อนะครับ ที่ชื่อของ hotspot ของเราปุ๊บ มันก็จะขึ้นรหัสผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านได้ยังไงนะช่างเครื่องนั้นเราไม่อยากให้ใช้สัญญาณของเราแล้วนะครับ เราก็ปิด hotspot ได้นะครับ แต่เราอยากจะเชื่อมอีกนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ กรณีอยากเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ให้กดเข้าไปที่คำว่ารหัสผ่านนะครับเห็นไหมครับ พอกดเข้ามาที่คำว่ารหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านที่มีตัวอักษรอย่างน้อย 8 ตัวนะครับ ตัวอักษรก็คือตัวเลขหรือ ตัว อักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ รวมกันแล้วเป็น 8 ตัวนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะลองใส่นะครับ Z Z X X นะครับ อันนี้ก็ 5 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว 11 ตัว 12 ตัว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ 5 นี่ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ มาในช่างจนจะลบออกเอ้ย Z C D E ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ 4 5 6 7 8ประมาณนี้นะครับ เราตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกนะครับปุ๊บ เราก็เปลี่ยนรหัสผ่าน hotspot ของเราได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะครับ เชื่อมต่อรหัสผ่าน ยังไงนะครับ ดูรหัสผ่าน hotspot ยังไง แล้วเปลี่ยนรหัสผ่านยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ การใช้ hotspot นะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวนายช่างจนก็จะมาไล่ตอบให้นะครับ แต่ละรุ่นบางทีก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คลิปนี้ นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ